หน้าเป็นสิวง่ายผิวมันใช้ cushion อะไรก็ไม่เคยรอดแถมยิ่งใช้สิวก็ยิ่งขึ้นเข้าใจปัญหานี้ดีเลย
พลอย
ต้องเริ่มลองใช้
Charmiss
cushion ตลับเขียวของ Charmiss ลองกันหรือยังคลิปไว้ให้หลายคลิปอยู่นะ
ทำ
วันนี้พลอยจะมาลองสีเบอร์สองเพิ่ม ใครผิวขาวใช้เบอร์นี้ได้เลยพลอยนั้นใช้เบอร์สามอยู่แล้ว cushion บ้าอะไรทำสีมาได้เหมือนสีผิวพลอยมาก เป็นสิวง่ายแพ้ง่ายอยากใช้
มัน
cushion ต้องตัวนี้
เบอร์สามเป็นเบอร์ที่ถูกใจพลอยมาก
จะไม่ให้ถูกใจได้ไงก็ดูสีของ cushion ทายังไงให้เหมือนไม่ได้ทาสีผิวเข้มกว่าพลอยก็ใช้เบอร์นี้ได้เหมือนกันนะ cushion เนื้อ
ดิ ทา นะ
matte ที่ดูไม่ matte เลยความ
ให้
glowy หน้าฉ่ำหน้าชุ่มชื้นไม่ทำให้หน้ามันและยังช่วยควบคุมความมันอีกด้วย
แถม
ไม่มีน้ำหอมไม่มีพาราเบนไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ก่อให้เกิดการอุดตันไม่ทำให้เป็นสิวกันน้ำกันเหงื่อติดทนแล้วก็สีไม่
ด้วย ไม่
drop ระหว่างวันผิวแพ้ง่ายใช้ไปไม่คันหน้ายุบยิบยุบยิบแน่นอน
คน วันนี้พลอยจะใช้เบอร์สองตบหน้าแก้ม
จะได้เพิ่มให้หน้ามีความมีมิติให้หน้าสว่างตรงไหนก็ตบเข้าไปเลยพลอยจะค่อยๆตบนะเพราะพลอยกลัวกลัวมันจะลอย
ติ แต่
ใครที่อยากให้ใต้ตาสว่างสว่างจมูกโด่งๆหน้าผาก glow ๆก็เอาสีสว่างมาทำแบบนี้ได้เลย ผิวจะมีความมีมิติเล่นแสงเล่นสี finish look เตรียมออกไปสู้แดดได้เลยเพราะน้องมี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวก
เป็น
cushion ที่คนเป็นสิวต้องถูกใจและพลอยอยากให้ mass สักที เบอร์สองหาซื้อที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้เลย แต่เบอร์สามให้สั่งกับทุกช่องทางของ
แต่
Charmiss เท่านั้นใช้เหอะสวยมาก
รีบนะ